สวัสดีครับ วันนี้พบกับยีนรถบ้านเหมือนเดิมครับ มีรถ Civic ปี 2018 ตัว EL 1.8 มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ เป็นสีน้ำเงินครับตัวนี้ เกียร์ออโต้ รถบ้านมือเดียวครับ แม็ก เป็นสีดำหน้าเงาครับ ชมสีรอบคันกันก่อนนะครับ มีไฟ daylight เวลาขับตอนกลางวันครับ ไฟหน้า โปรเจคเตอร์ พร้อมไฟตัดหมอก ชมภายในกันครับ ตัวนี้จะเป็น push start นะครับพวงมาลัย cruise control cruise control ครับ multifunction แอร์ดิจิตอล มีเบรกโฮ มี eco ด้วยนะครับ โหมด eco กล้องถอยหลัง ปรับได้ 3 มุมมองครับ เห็นไหมครับ นี่จะเป็นตัวท็อป 1.8 นะครับ เบรกมือออโต้ ไมล์อยู่ที่ 174,692 เบาะหน้าคนขับปรับไฟฟ้าครับตัวนี้ เบาะข้างจะเป็นแมนนวลนะครับ ไม่มีรอยแตกลายงา ไม่มีรอยแตกร้าวนะครับ เบาะหลังสวยๆเลยครับ มาดูด้านท้ายกันครับ รถเดิมนะครับ ไม่มีชนมา ตะเข็บเดิมรอบคัน สวยๆเลยครับ อันนี้เบาะฝั่งข้างคนขับจะเป็นแมนนวลนะครับ ไม่ใช่ไฟฟ้า ยางเป็นขอบ 16 นะครับ แม็กจากโรงงาน 215 55 ขอบ 16 เป็นยางมิชลินนะครับ ปี 2024 สัปดาห์ที่ 20 ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมานะครับตัวนี้ เรามาชมด้านหน้ากันนะครับ ฝากระโปรงเดิม สวยๆครับ ตะเข็บ ฝาหน้าไม่ขยับ ฝาท้ายไม่ขยับครับ มาสตาร์ทฟังเสียงกันครับ เสียงนิ่มๆนะครับ สนใจติดต่อที่ยินรถบ้านนะครับ Civic 1.8 EL ปี 2018 เกียร์ออโต้ รถบ้านมือเดียว ไมล์ 170,000 เบอร์โทร 0842604205 ครับ ขอบคุณครับ